นี่ค่ะส้มโอของเรา เดี๋ยวเราจะใส่ส้มโอให้อร่อยปลาร้านี่หอมหอมเพื่อนๆ
ไม่เผ็ดไม่ไม่เปรี้ยวมากไปไม่หวานมากไป แบบให้มันคลุกฝุ่นแบบนี้แล้วกัน สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Pick Happy Time แม่บ้านประยุกต์นะคะ วันนี้เราจะมาทำตำส้มโอกันค่ะ เพื่อนๆ ส้มโอเหลืออยู่นะคะ สวยงามสวยงามเราจะมาตำกันค่ะ แล้วก็ไม่มีน้ำปู แต่ว่ามีปูเหลืออยู่ในช่องฟรีซนานแล้วนะคะ นานจนลืมอยู่ก้นถังโน่น ติ๊กก็เอามาแกะ แกะ เดี๋ยวเราจะลวกแป๊บหนึ่งก่อนนะคะ เราจะได้น้ำของปูจริงๆออกมาค่ะ ไม่มีน้ำปูแต่เราได้น้ำปูสดนะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นน้ำจากปูนะคะ ตอนที่เราละลายน้ำแข็งน้ำน้ำของปูเขาเอามาออกมาจากตัวเขาค่ะ เราต้มน้ำอุ่นแล้วนะคะ เราก็เอาน้ำของปูใส่เข้าไปเลยค่ะ พอได้กลิ่นหอมแล้วก็พอเลยค่ะ ต้องลวกนานนะคะเพื่อนๆ เอาแค่สะดุ้งให้มันมีกลิ่นหอมค่ะ เพราะว่าถ้าปูสดมันไม่มีกลิ่นหอมนะคะ ถ้าเราเอาลวกแป๊บหนึ่งกลิ่นเขาจะออกมาค่ะ หอมมากเลย ก็เอาปูใส่ลงไปค่ะ ใส่แป๊บเดียวแค่เอาลวกเฉยๆนะคะ เพราะว่าอยากจะกินปูสดค่ะ พอแล้วค่ะ ควันขึ้นนิดๆก็พอเลย ออกมาให้เขาเย็นก่อนค่ะ นี่ค่ะ เราจะได้น้ำปูหวานๆ นี่เราก็ได้แล้วนะคะ ปูลวก มีน้ำพร้อม เพื่อนๆ มา ส้มโอ แล้วก็อันนี้ค่ะ อันนี้เป็นน้ำปลา กะปินิดหน่อย แล้วก็ชูรสนิดหน่อยค่ะ เออไม่ใช่น้ำปลา น้ำปลาร้ากะปินิดหน่อย แล้วก็ชูรสนิดหน่อยค่ะ แล้วปิ๊กก็ใส่ผงเห็ดนะคะ น้ำปู น้ำปูเจนะคะ เห็ด ปิ๊กทำเป็นน้ำปูผงนะคะ เอาใส่นิดนึงค่ะ ใส่พริกกับกระเทียมลงไปค่ะ ต่อไปเราจะตำพริกนะคะ ย้ายลงมาตำที่พื้นนะคะ ตำบนโต๊ะมันไม่สะดวก สงสัยจะเผ็ดแน่เลย เสียดายไม่มีมะเขือขื่นใส่เนาะ นะคะเพื่อนๆ ทางเหนือเวลาตำส้มโอนะคะ ที่บ้านปิ๊กนะ ทางทางภาคเหนือแต่ไม่รู้ว่าจังหวัดอื่นเขาใส่ไหม เวลาตำส้มโอ ถ้าตำแบบรสชาติพื้นบ้านพื้นเมืองนะคะ เราจะใส่น้ำปูแล้วก็ใส่ตะไคร้ด้วยนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้หอมแล้วก็ตะไคร้ทำให้ไม่ท้องไม่อืดค่ะ เวลาเราใส่ส้มตำส้มโอจะอร่อยมันหอมด้วยค่ะ เราไม่ต้องตำให้ละเอียดนะคะ ตะไคร้ให้มันเป็นแบบนี้แหละค่ะ เป็นไอหั่นๆแบบนี้ค่ะ ปกติถ้าทำตำกินกับพ่อกับแม่ที่บ้านเมื่อก่อนนะคะ เวลาใส่น้ำปูจะไม่ใส่ปลาร้าค่ะ แต่ว่าอันนี้ไม่มีน้ำปูก็เอาปลาร้าใส่นะคะ อืมหอมมาเลยค่ะ เห็ด เห็ดที่ปิ๊กเอาทำเป็นน้ำปูผงหอมหอม ปิ๊กจะใส่น้ำตาลสักหน่อย ใส่น้ำตาลสักหน่อยเถอะ น้ำเชื่อม นิดเดียวไม่เยอะ เดี๋ยวเราจะต้องชิมก่อนนะคะ ไม่ใส่ปลาร้าเยอะ เดี๋ยวถ้ามันไม่เค็มค่อยใส่นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวกลัวเสียดายของ อืม อร่อย นี่ค่ะ ส้มโอของเรา เดี๋ยวเราจะใส่ส้มโอนะคะ ไอ้น้ำปูกับน้ำปลาร้ามันติดในถ้วยก็เอาล้างล้างล้างใส่ซะ เสียดายมัน อย่าให้มันเหลือ ปลาร้าอร่อย ปลาร้านี่หอมหอมเพื่อนๆ ใส่ลงไปเลยค่ะ เนี่ยถ้าเป็นส้มโอสุกมันจะมีน้ำนะคะ อันนี้มันจะไม่ค่อยมีน้ำ เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาน้ำปูนะคะ ปูนี้เราจะเอาน้ำใส่ด้วยนะคะ แป๊บหนึ่ง นี่ค่ะเพื่อนๆ ปูเราลวกสุกแล้วนะคะ ลวกไม่นานค่ะ หมอกสุกสะดุ้งไม่สุกนาน นี่ค่ะ น้ำจากปูจริงๆเลย วันนี้ไม่ทำเผ็ดค่ะ เพราะว่ากินตอนกลางคืน กลัวจะแสบท้อง นี่ค่ะเพื่อนๆ โอ้ยนึกถึงผักเนาะ ผักไอ้นั่นน่ะ ผักหอมเปรย์หอมเปิ้นเป้อ ผักหอมเปรย์ โอ้ย ผักก็อยู่ข้างนอกหมดเลยมืดแล้วแม่ไปเอาไม่ได้ อืม อร่อยมากเลยเพื่อน พอดีพอดี ไม่เผ็ด ไม่ ไม่เปรี้ยวมากไป ไม่หวานมากไป สวยๆข้างบนนะมันสวยแต่ว่ามันไม่เข้าเครื่องค่ะ นี่แหละ ให้มันคลุกฝุ่นแบบนี้แหละค่ะ ปูสดนะคะ อันนี้ต้นเดียวนะคะ ต้นเดียวเก็บได้ สี่ยอด จะบอกเคล็ดลับให้นะคะ เดี๋ยวต่อไปทำยังไงให้ต้นเดียวได้ผักกาดหลายยอด หน้าหนาวก็ยังมีกินค่ะ มีอยู่ต้นเดียว ค่ะ มากินกันนะคะ ตำส้มโอ ข้าวเหนียวจ้ำ ลืมถั่ว มีอะไรก็ใส่ จริงๆแล้วเขาไม่ใส่หรอกเนาะ ตำส้มโอใส่ปูสด รสชาติหวานกลมกล่อม หอมกลิ่นปูค่ะ ที่หวานนี้ไม่ได้หมายถึงว่าหวานน้ำตาลนะคะ คือหวานแบบรสชาติของเนื้อปูออกมาค่ะ น้ำจากปูที่เราเอาต้มสุกแล้วเราเอาลวก มันจะออกมาอยู่ในน้ำส้มตำด้วยค่ะ สรุปแล้วก็คือเวลาเราอยู่ไกลบ้านเราไม่มีน้ำปูที่จะใส่ตำส้มโอแบบทางพื้นบ้านทางภาคเหนือตำส้มโอใส่น้ำปู เราไม่มีก็ไม่เป็นไรค่ะ เราสามารถใช้ปูสดใส่ได้เลยจ้า ปูสดปูทะเลเนื้อเยอะๆขาอ้วนๆอวบๆ เนื้อขาวๆฟูๆยิ่งอร่อยค่ะ เพื่อนๆลองไปทำกันดูนะคะ เคล็ดลับอย่าลืมนะคะ ต้มน้ำให้เดือดนิดหน่อยแล้วเอาปูลงไปลวกคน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 เอาน้ำที่ออกมาจากปูใส่ลงไปด้วยค่ะ เสร็จแล้วก็เอามาพักใส่จานไว้ให้มันเย็นก่อนนะคะ แล้วถึงจะเอามาใส่ค่ะ มาค่ะเพื่อนๆมากินส้มตำด้วยกันค่ะ ตำส้มโอใส่ปูค่ะ น้ำอร่อยมากเลย เผ็ดก็เผ็ด
ถ้าใครอยากให้แต่งสวยๆ ไม่ให้ปูมันเปื้อนส้มตำก็ไม่ต้องเอามาคลุกค่ะ เอามาวางแต่งได้เลย
อืม
แต่ปิ๊กชอบที่ว่าเอาปูมาคลุกกับส้มตำค่ะ น้ำส้มตำมันจะเข้าไปอยู่ในเนื้อปู น้ำปูก็จะออกมาในน้ำส้มตำแบบนี้มันจะเข้ากันมากๆค่ะเพื่อนๆ มันไม่สวยนะคะ แต่งแต่งจานแล้วมันจะไม่สวยเพราะว่าปูมันจะไปเป็นน้ำส้มตำดำๆหมดเลยค่ะ แต่ว่ามันเข้ากันอร่อยมากๆค่ะ
อืม เพื่อนอืมอืมค่ะ ปู
ค่ะ วันนี้กินตำส้มโออร่อยมากๆค่ะเพื่อนๆ กินแล้วอยากกินอีก เดี๋ยววันหลังจะต้องไปหาซื้อส้มโอมาตำอีกแล้วค่ะ แต่ว่าจะไปหาซื้อที่ห้างใหม่นะคะ ห้างใหม่จะส้มโอจะอร่อยกว่านี้ค่ะ เปลี่ยน เปลี่ยนห้างนะคะ จะไปเลือกหาที่ว่าส้มโออร่อยกว่านี้ค่ะ ถ้าได้ยังไงแล้วจะมาทำให้เพื่อนๆชมอีกนะคะ รอชมด้วยนะคะ
ถ้าใครไม่ชอบตะไคร้สดไม่ต้องใส่นะคะ มันจะออกเฝื่อนๆนิดๆค่ะ
ขอบพระคุณมากค่ะ สำหรับการรับชม การให้กำลังใจให้ความรักความเมตตากับช่องน้อยๆช่องนี้นะคะ ขอขอบคุณอย่างจริงใจค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ รักษาสุขภาพกันนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย